วันนี้เราเป็นสายคาเฟ่สายธรรมชาติ มาคาเฟ่ที่ชื่อว่า Tavy's Home บ้านของคุณทวี บ้านสวย สวนสวย มุมถ่ายรูปกับสวนสวยมากๆ เต็มไปหมดเลย แน่นอนว่าที่นี่เขา pet friendly และพาฟูฟูออกมาเที่ยวด้วยแหละ
พาใครมาเที่ยวด้วยเนี่ย วันนี้ตอนขึ้นรถร้องมากๆเลยอะ เมื่อกี้มีคนช่วยเลี้ยงด้วย ดูกระจกหน่อยสิดูกล้องสิ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ
La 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 la. You're so beautiful and shining day. 바람을 닮은 멜로디 달콤한 휘파람 소리.
ร้านทวีคาเฟ่บรรยากาศดี แวดล้อมไปด้วยสวน แล้วก็ลมพัดดีมากเลย วางทำเลบ้านแบบไม่กันลมอ่ะ สวนเยอะนะ มีสวนหน้าบ้าน สวนหลังบ้าน ใส่ที่นั่งร่มรื่นใต้ต้นหลิว แล้วก็ลมพัดกิ่งหลิวโบก สวย พื้นที่เดินเป็นพื้นไม้แบบพวกพื้นไม้รถไฟสมัยก่อน แล้วเราก็มาเจอบ้านหลังหนึ่ง มีอะไรมีที่นั่งอีก2ห้อง ทำเป็นห้องประชุมเล็กๆได้นะ พื้นที่เยอะมากเลย มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก ต้นไม้กลาง นี่ ตรงนี้ยังแอบมีบ่อด้วยนะ เขาจัด landscape ได้ดีมาก ใช้พื้นที่คุ้ม เราจะเดินกลับละ ชอบอ่ะ คนออกแบบสวนสวย ต้นไม้ใส่หลากหลาย แน่น แล้วก็มีไม้ใบ ไม้ดอก ไม้พุ่ม ออกดอกหลายๆสี สีชมพู สีม่วง สีขาว นี่เรากำลังเดินไปหน้าบ้าน ตรงนี้เป็นทางเดินแบบ slope นะ รถเข็นพาผู้ใหญ่มาเที่ยวได้ หน้าบ้านมีสนามหญ้ากลมใช้หญ้าจริง ดูต้นไม้ที่มันล้ำเขตปูนออกมาสิ แสดงว่าดินดีน้ำถึง ในสนามมีนกกระจอก นี่ทางเข้าหน้าบ้าน สวยงามนะ นี่น่าจะเรียกว่าดอกประทัดจีนนะ มันโรยเพราะว่าแดดมันลงตอนเช้าๆมันคงสดใส อะมีเสียงนกร้องด้วย ชอบมากเลยมีทางขึ้นบันไดก่อนเข้าบ้าน เวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่โดนบ้าน เข้าบ้านแล้วนะ อาจจะกระแทกตึ้งๆนิดหน่อย เจอเคาน์เตอร์กาแฟ สั่งอาหารได้ด้วยนะที่เนี่ย เป็นโครงสร้างไม้อยู่ข้างใน แต่ว่าติดแอร์เย็นฉ่ำถูกใจมากๆ หลังจากไปถ่ายข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาข้างในอีกนะคะ อุ๊ย อย่าหลบสิ ออกมาตรงช่องมือ ลูกแมวของเรานะ ถ้าไม่ลืมตาเราจะมองไม่เห็น มีที่ไหนรับย้อมขนแมวมั่ง เอาเป็นบลีดเลยนะ กัดแล้วก็ย้อมสีส้ม เอาลายจุดด้วย เอาสีส้มลายจุดท้องฟ้า
เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งแล้วหาใหม่
คนน่ารักอย่างเรา ก็ต้องเลี้ยงกับแมวน่ารักไหนดูใจโตวันนี้ใส่เสื้อโทนสีเดียวกันเลย น่ารักที่สุด ดูเด็กดื้อ เด็กดื้อ อยากออกไปที่สวนร้อนๆ